สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง หกสิบแปด บวกห้า ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง เจ็ดสิบเก้า บวกสอง ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม แปดสิบหก ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ เก้าสิบเจ็ด ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าสิบแปด ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก สี่สิบเก้า ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด สามสิบห้า ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด ยี่สิบสาม ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า สิบสอง ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ เจ็ดสิบสาม ลบสี่ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบ หกสิบเก้า ข้อที่สองตอบ เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่สามตอบ เจ็ดสิบแปด ข้อที่สี่ตอบ แปดสิบเก้า ข้อที่ห้าตอบ ห้าสิบ ข้อที่หกตอบ สี่สิบเอ็ด ข้อที่เจ็ดตอบ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่แปดตอบ สิบห้า ข้อที่เก้าตอบ สี่ ข้อที่สิบตอบ หกสิบห้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ